ไม่ทำระบบในการจำนะจะลำบากนะ ใช่อ้าวคราวนี้ก็ต้องนะคัน ทายตนังนะคันโทติ ธรรมที่ไม่ชื่อว่าคันธายตนะใช่ไหมครับไม่ชื่อว่าคันธะใช่ไหม คันธายตนะเอาเฉพาะอะไรเอ่ยคันธารม แต่ว่ามีบางส่วนที่ไม่ใช่คันธารมคือ ศีลคันธะสมาธิคันธะปัญญาคันธะและอายตนะที่เหลือหรือพูดง่ายๆทั้งหมดตรงนี้คืออะไรอายตนะ11เว้นคันธายตนะ เพียงแต่ว่าคันธะทั้ง3ชื่อว่าคันธะด้วยเราเลยต้องเอามาแยกนะ เพราะฉะนั้น คนบางคนมีปฏิเสธบางคนชื่อว่าคันธะแต่บางคน ไม่บางกลุ่มสภาวธรรมบางกลุ่มไม่เรียกว่าคันธะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือไม่ใช่คันธะด้วยไม่ใช่คันธายตนะด้วยแต่ตรงนี้เป็นอะไรครับคันธายตนะ ไม่ใช่คันธายตนะแต่เป็นคันธะนะ เพราะฉะนั้นวิสัชนาเราก็เลยวิสัชนาว่าอะไร เราบอกแล้วว่าวิสัชนายกมาทั้งอันเลยใช่ไหม ยกมาทั้งก้อนเลยนะวิสัชนาก็ทั้งก้อนคืออะไรครับศีละ คัน โท แล้วก็อะไรครับ สมาธิคันโท ปัญญา คันโท ตรงนี้นะครับจะไม่ยกมาทั้งก้อนและใส่คันโทไปต่อข้างหลังนะคนที่จะยกมาทั้งก้อนและใส่คันโททั้งหลังคือกลุ่มไหนกลุ่มนี้นะ กลุ่มกายะนะต้องเป็นทัพเปตวาเราถึงใช้วิธีนั้นถ้าตรงนี้ออกมาเราก็จะอะไรเอ่ยปฏิเสธ ยอมรับอะไรเอ่ยยอมรับ สังสยบทสันนิฐานบทก็คือณอะไรเอ่ยณคันธายตนังเพราะว่าตรงนี้คือสันนิฐานบทใช่ไหมเขาไม่เป็นคันธายตนะแต่ถูกปฏิเสธตรงนี้ บอกว่าไม่ชื่อว่าคันธะแต่ว่าปฏิเสธก็คือต้องชื่อว่าคันธะ ก็คือณคันธายตนะคันโทได้ไหมอย่างนี้
ได้
ตรงนี้ยอมรับกันก็คือว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น ตรงนี้บอกว่าไม่ชื่อว่าคันธะแต่ว่าตรงนี้ปฏิเสธว่าชื่อว่าก็เลยใช้คำว่า คันโทนะเพราะว่าณณซ้อนกันสองตัวก็เป็นปกติ แล้วหลังจากนั้น ยกเว้นทั้งสองอย่างเลยยกเว้นทั้งคันธะ
ละและ
และคันธายตนะเราก็เลยแปลงออกมาอย่างนี้นะคันทันจะ
ขันธาย จะ
คันธา
อายตนะ
ยะตะนันจะทะเปตวา อาวะเสอะไร อวเสสาเหรอ
ค่ะเสสาแสดง
เนี่ย ไอตัวเนี้ยวุ่นวายมากเลยนะ <laughs> คุณต้องกลับไปเก็บทั้งหมดเลยนะว่าอวะอยู่กับแต่ละตัวอวะอะไรบ้าง บางทีก็เสโสบางทีก็เสสาบางทีก็เสสังไม่มีเลยเพราะว่า
เป็นคันโทนะไม่เอาว่าเสสาได้ไหมคะอาจารย์
เป็น
ก็มันไม่มีหลักเนี่ย
เนี่ย ไม่มี
คันโทแต่ว่าอาวาเสสาไอ้เมื่อกี้ก็ยังว่าโอกับโอ
ไปจับดีๆแล้วก็ไปหัดทำแต่ว่า สอบจริงๆไม่ซีเรียสขนาดนั้นนะเขาก็ไม่หักคุณแบบ 100% เพราะเขารู้ว่าอะไรเราไม่เก่งบาลี นะแต่ว่า ไม่มีหลักเลยนะเพราะว่าหนังสือเราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงด้วย นะครับแต่ว่าถ้าคุณไปดูเล่มของอาจารย์สุรชัยจะเป็นตัวเดียวกันหมดเลยนะ จะเป็นโสหรือสาอะไรเนี่ยจำไม่ได้ละตัวเดียวเหมือนกันหมดเลย
นะเทวะคันโท
นะ เจวะ
คันโท
คันโท แล้วก็อะไรเอ่ย
คันทาย
นะจะคันทายตนังเพราะฉะนั้นตรงนี้ลำบากนะตอนผมสอบผมก็ อึดอัดแบบคุณเหมือนกันนะ แต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้นะเรามีทางทำจะได้อย่างเดียวก็คืออะไรครับไปสรุปและหาทางจำ ไปสรุปและหาทางจำ
แล้วก็เป็นเพราะว่า มันเว้นหลายตัวมันก็เลยเป็นอวเสสา
แต่ตอนกายโยก็ไม่เห็นเว้นแบบนี้นะกายังกายันจากกายายตนันจะอวะเสอะไรกะกิเสสังอีก นะเสโสก็มีเสสังก็มีโอ้ยวุ่นวายไปหมดอ่ะ
อย่างอังเนี่ยมันมีพหูพจน์ด้วยแต่สาเนี่ยมันเป็นพหูพจน์
นี่คืออะไร ทำไมโยก็มีอ่ะ
ของโส
กายโยก็มีอ่ะ แต่ก็ยังใช้อวเสโส
กายโยตอนบทตั้งใช่ไหม
เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์นะคุณอย่าเอา
ก็ใช่ก็ลองดูว่ามันจะเข้าแบบไหน
เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยอย่าเอาบาลีมาจับนะเพราะว่าสิ่งที่ทำจริงๆเนี่ยจับบาลียากมากนะ
ครับ ครับ
ถึงบอกว่าตรงนี้ต้องไปท่องนะ ท่องออกมา
ครับ
ตรงนี้สิ่งที่เหลือมีปรมัตถ์ไหม อายตนะ11เป็นปรมัตถ์ไหมเป็นเพราะฉะนั้น
เป็น
ธรรมที่เหลือนอกนั้น
นั้น
ถูกไหมธรรมที่เหลือนอกนั้นนะคำแปลต้องเป็นธรรมที่เหลือนอกนั้นนะ องค์ธรรมของ สันนิฐานบทได้แก่อะไร เราบอกแล้วว่าองค์ธรรมบทเดียวเราจะใช้สีแดงนะก็คืออะไรเอ่ยศีละคันธะ แล้วก็คือนะเราก็ต้องว่าไป แล้วก็อะไรเอ่ยสมาธิ คันธะ คือ ปัญญาคันธะ
และอายตนะ11ปัญญา
และ อายตนะ11เว้นคันธะทั้งสี่ตรงนี้ถ้าหนังสือบางทีการเว้นจะไว้ข้างหลังใช่ไหม แล้วก็บัญญัตินะเราก็ตอบได้ทั้งสองวิธีนะครับถ้าเราตอบโดยตามหนังสือก็ท่านจะนิยมเอาการเว้นไปไว้หลังสุด ตอบได้ทั้งคู่
แต่ครั้งนี้เขาบอกให้เอาไว้ข้างหลังดีกว่ามันจะได้ไม่งง
ใช่เอาไว้ข้างหลังเนี่ยมันเหมาะสำหรับการพูดแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อให้เข้าใจเนี่ยไอ้ตัวนี้มันมาเว้นกับตัวนี้มันง่ายกว่านะ ก็เหมือนกับตอนเราเรียนธาตุกถา เราชอบแบบไหนก็ได้เหมือนกันหมด
องค์ธรรมของสังสยบท
องค์ธรรมของ
ก็อยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะได้ดูแล้วไม่เวียนหัว บางทีวงเล็บหาย
ได้แก่องค์ธรรมถ้ามันยาวๆแล้วก็องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น ได้นะใช้ได้ทั้งหลักได้ทั้งหมดหรือว่าจะตอบซ้ำก็ได้ แล้วแต่ ชั้นนี้เขาไม่กังวลเรื่องวิธีการเขียนพวกนี้มากเท่าไหร่
เพราะชั้นแรกเพิ่งเริ่ม
อะไรนะ
อันนี้ร้อง
อันนี้ร้องแล้วนอกจากเราท่องส่วนนี้ได้ต้องท่องอะไรอีกคันธะ ทั้งสี่ ก่อนจะร้องนะเราอ่านออกมาคันธะสี่อย่าง
สี่อย่างคือ
หน้าเท่าไหร่เอ่ย
คัน
หน้า7นะ
คือคันธาลม
สี่อย่างคือศีลคันธะ
สมาธิคันธะปัญญาคันธะ
อาย
ตนะคันธะ
ใน นี้เว้นอายตนะคันธะเสียแล้วคันธะทั้งสามนั้นไม่ใช่เป็นตัวกลิ่น แต่ที่เรียกว่ากลิ่นนั้นเพราะหอมฟุ้งขจรทั่วไป ทั้งตามลมและทวนลมส่วนอายตนะคันธะนั้นเป็นตัวกลิ่น สัมมาวายามะจัดเป็นสมาธิคันธะได้นั้นเพราะโดยความเป็นปัคคหกิจ สัมมาสติจัดเป็นสมาธิคันธะได้นั้นเพราะความเป็นอปิลาปนกิจ สัมมาสังกัปปะจัดเป็นปัญญาคันธะได้นั้นเพราะปัญญาจะรู้แจ้งในอารมณ์ อนิจจทุกขะอนัตตะได้ก็เพราะอาศัยวิตกช่วยฉะนั้นจึงจัดสัมมาสังกัปปะเป็นปัญญาคันธะได้ และในคันธะทั้งสี่นี้
ยังมีคำอธิบายอยู่ในประมวลข้อธรรมอีก
คราวนี้เราก็จะมาดูนะคำว่ากลิ่นเนี่ย ท่านบอกว่าอะไรศีลคันธะสมาธิคันธะแล้วก็ปัญญาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ชื่อกลิ่นจริงแต่ว่าอะไรครับเป็นคุณใช่ไหมคุณธรรมนะ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยหรือของพระอริยบุคคลเนี่ยสามารถจะอะไรครับลอยทวนลมไปได้
ลอยตัวลงไปได้
ลอยไปได้ถึงไหน
ถึงภวัคคพรหม
ถึงพรหมเลยใช่ไหมรูปประพรหมเนี่ยรูปประพรหมไม่มีคานประสาทเนี่ยยังได้
กิน
กลิ่นของศีลเลย เนี่ยท่านก็บอกลักษณะนี้นะ เพราะฉะนั้นเทวดาเนี่ยปกติเทวดาได้กลิ่นเราเหมือนอะไร เหม็นเหมือนสุนัขเน่า
เหม็นนักเน่า
ใช่ไหมเหม็นเหมือนสุนัขเน่าแต่ทำไมเทวดาถึงมาเฝ้าพระพุทธองค์เพราะว่า
กลิ่นสี
ศีลคุณสมาธิคุณ
มาที่คุณปัญญา
ปัญญาคุณเนี่ยนะท่านก็มาเฝ้าโดยลักษณะนี้ท่านก็เลยอธิบายตรงนี้นะว่า กลิ่นตัวเนี้ยหอมทั้งตามลมและทวนลมนะ แล้วก็สัมมาวายามะ สัมมาวายามะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงส่วนนี้ใช่ไหม ท่านบอกว่า สัมมาวายามะเนี่ยจัดเป็นสมาธิคันถะได้ยังไง สมาธิจริงๆมันคือตัวไหน ทำไมตรงนี้ไม่ต้องกล่าวอีก ทำไมสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะถึงไม่อธิบายเพราะว่าวิรติสามเป็นองค์ธรรมของศีลใช่ไหม เป็นองค์ธรรมของศีลเพราะว่าเว้นจากอะไรเอ่ย เว้นจากวจีทุจริตเว้นจาก
จิต มโนกรรมกายทุจริต
กาย ทุจริตการที่เป็นศีลศีลคืออะไรครับ สงบจากกายกับวจีสำรวมกายกับวจีใช่ไหมเพราะฉะนั้นองค์ธรรมของเขาเนี่ยวิรติสามเป็นอะไรครับเป็นศีลโดยแน่นอนนะ สมาธิคืออะไร สมาธิก็คือสมาธิแต่วายามะเนี่ยสัมมาวายามะสงเคราะห์เป็นสมาธิได้อย่างไร ท่านก็บอกว่าเพราะว่ามีอะไรเอ่ยปากขหากิจปากขหากิจแปลว่าอะไร ประคองเอาไว้ ความเพียรของเราเนี่ยนะมันจะตั้งอยู่ได้ต้องอาศัยการอะไรครับประคองเอาไว้นะถ้าเราทำได้เนี่ยถามว่า มาเรียนได้ไหมได้แต่มาบ่อยๆได้ไหม ไม่บ่อยถ้าไม่บ่อยมีความเพียรไหม
ไม่
ไม่เพียรเนี่ยก็คือเราจะมีความเพียรได้ต้องประคองความเพียรนะให้มันอยู่ได้ตลอดเพราะฉะนั้นปักขหกิจเนี่ยแปลว่าอะไรครับ การประคองเอาไว้นะ ต่อมาสัมมาอะไรครับสัมมาสติสัมมาสติเนี่ยท่านบอกว่าเป็นสมาธิได้เพราะมีอะไรเอ่ยอปิราปนกิจอปิราปนกิจเนี่ยนะแปลว่าอะไรครับความไม่ฟั่นเฟือน ความไม่หลงลืมหรือไม่ฟั่นเฟือนเนี่ยนะเพราะฉะนั้น สัมมาสติเนี่ยจริงๆพวกนี้นะครับเวลาเราพูดออกมาเป็นปรมัตถธรรมพวกนี้ปรมัตถธรรมจะต้องมีอะไรเอ่ย มีสภาวะลักษณะใช่ไหมสภาวะ ลักษณะ นะครับรองรับอยู่สภาวะลักษณะเนี่ยหรือเรามีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าอะไรเอ่ยวิเศษ ลักษณะ นะครับพวกนี้เขาจะมีอะไรเอ่ยถ้าเราเคยจำออกมาได้ก็จะมีตอนที่เราเรียนในชั้นมัชฌิมโท เราก็จะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอะไรลักขณาทิอะไร
จตุกะ
ลักขณา ทิ
จตุกะ
ลักขณาทิจตุกะนะ จตุกะใช่ไหม จตุกะรู้สึกไม่ต้องซ้อนกับไก่นะ ลักขณาทิจตุกะ แปลว่าอะไรหมวดสี่มีลักษณะเป็นต้นหมวดสี่ก็มาจากจตุกะ หมวดธรรมสี่ใช่ไหมหมวดธรรมสี่ มี ลักษณะเป็นต้น อาทิแปลว่าเป็นต้น ลักขณาทิเนี่ยมาจากลักษณะบวกกับอาทิอาทิก็แปลว่าเป็นต้นลักษณะก็แปลว่าลักษณะ
นะจตุกะก็
มีอะไรบ้าง ก็มี
วิเศษลักษณะ
ลักษณะ
กิ
ลักษณะเป็นต้นแล้วก็มีอะไร
รัสะ รัสะ
ลัสสะ
ปัจจุปฐาน
ปัจจุ
ฐานปัฏฐาน
ปัฏฐานใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อะไรเอ่ย
ปัฏฐาน
ปะ ทัฏ ฐาน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือมี4อย่าง4อย่างนี้เลยเรียกว่าจตุกะคือหมวด4แล้วก็มีลักษณะเป็นต้น นะครับเวลาเราแสดงตรงนี้ก็คือสัมมาทิฏฐิมีกิจมีลักษณะอย่างไรท่านก็บอกว่าเป็นอะไรอปิราปนกิจ อปิราปนกิจอยู่ตรงไหน ไม่ได้พูดลักษณะแล้วนะแต่ท่านมาพูดอะไรเอ่ยลักษณะตัวนี้ก็คือกิจนั่นเองท่านกำลังพูดตรงนี้ สติมีลักษณะอะไรไม่หลงลืม ใช่ไหม สติเนี่ยมีลักษณะไม่หลงลืมแล้วเขาทำให้สัมปยุตธรรมเกิดอะไรขึ้น ไม่ฟั่นเฟือน เมื่อตัวเขาเองไม่หลงลืมแล้วเนี่ยเขาทำให้เพื่อน เกิดอะไรครับเกิดความไม่หลงลืมตามเหมือนกัน นะครับท่านก็แปลออกมาว่าไอ้การที่ไม่หลงลืมเนี่ยนะ เรียกว่าอะไร อปิราปนกิจเพราะฉะนั้นลักษณะที่จตุกะของสติเนี่ยลักษณะของเขาคืออะไร อสัมโมหะจำได้ไหม อสัมโมหะ เขาจะทำให้เราไม่หลงลืมเนี่ยใช้คำว่าอสัมโมหะเพราะฉะนั้นลักษณะของเขาก็คืออะไรครับอปิราปนะ อปิราปนะรัสสานะ ได้ไหมฮะ เพราะว่าสมาธิเนี่ยมันตรงกับตัวนี้นะตัวนี้เป็นสมาธิคันถามเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ตัวนี้ชื่อไม่ตรงกันพอชื่อไม่ตรงกันท่านก็เลยอธิบายว่า เป็นลักษณะอย่างไรนะ ส่วนปัญญาตรงกันไหมทิฏฐิกับปัญญาคันถาตัวเดียวกันนะเพราะว่าตรงนี้เป็นชื่อของปัญญาเจตสิกนั่นเองแต่สัมมาสังกัปปะล่ะ ไม่ใช่ปัญญาจริง แต่ถ้าปราศจากสัมมาสังกัปปะคืออะไรวิตกปัญญาจะเข้าไปรู้อารมณ์นั้นได้ไหม ไม่ได้ท่านอุปมาเหมือนกับอะไร เหมือนกับหนังสือเนี่ยจะดี แต่ถ้ามือไม่เปิดหนังสือให้มือไปเปิดหนังสืออะไรครับหนังสืออ่านเล่น เราจะอ่านหนังสือดีได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสัมมาสังกัปปะเนี่ยเหมือนกับมือไปจับอารมณ์ ถ้ามือไปจับอารมณ์ที่ดีใช่ไหมครับปัญญาก็เกิดแต่ถ้ามือเราไปเปิดหนังสือที่ไม่ดีเนี่ยปัญญาก็ไม่เปิดเพราะฉะนั้นจึงจัดว่าอะไรครับเพราะอาศัยวิตกช่วยนะจึงทำให้อะไรครับ ปัญญาเกิดได้นะสัมมาสังกัปปะเนี่ยท่านถึงอะไรเอ่ย ถ้าเราไม่ไปจับในอารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์นะครับโดยอาศัยวิตกเข้าไปช่วยเนี่ย นะครับปัญญาก็ไม่สามารถจะรู้แจ้งใน อนิจจทุกขะอนัตตะได้นะซึ่งตรงนั้นเป็นอะไรเอ่ยสามัญญลักษณะนะท่านก็มาอธิบายตรงนี้ และตัวพวกนี้นะครับถ้าจะเอาชัดเจนจริงๆก็เรียนถามใคร อาจารย์ไพโรจน์ นะครับเพราะว่าอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยนะครับ อาจารย์ไพโรจน์ท่านจะเก่งเรื่องอะไรบาลีนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้บาลีแล้วก็เข้าใจสภาวะจริงๆว่าอติราปนกิจเป็นอย่างไรเนี่ยก็เรียนถามท่านนะ เพราะว่าท่านสอนอะไรเอ่ยสอนปฏิสัมภิทามรรคอยู่ด้วยจะมีพวกนี้อยู่ พวกนี้กิจพวกนี้มาจากอะไรครับปฏิสัมภิทามรรคหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ไปคอยดูของท่านนะ อะไรนะ ลองสิ ลองนะเอาคันถาอีกสักอันหนึ่งจะได้จบไปเลย กายะไปหมดแล้ว อ๋อกายะยังไม่ได้ไปเนี่ย
คันธายตนันติ ชื่อว่าคันธะ ชื่อว่า
คันธายตนะใช่ไหม วิสัชนา ศีลคันโทสมาธิ
ปัญญาคันโท คันโท นะคันธายตนัง คันธายตนังคันโทเจวะ คันธายตนังจะ ศีลคันธะสมาธิคันธะปัญญาคันธะชื่อว่าคันธะแต่ไม่ชื่อว่าคันธายตนะ คันธายตนะชื่อว่าคันธะก็ใช่ชื่อว่าคันธายตนะก็ใช่ในอนุโลมปุจฉา องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ศีลคันธะคือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมม อาชีวะ สมาธิคันธะคือสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิปัญญาคันธะคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะและคันธารมณ์องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่คันธารมณ์เท่านั้นปฏิโลมปุจฉาคันธายตนังคันโทติ คำที่ชื่อว่าคันธายตนะชื่อว่าคันธะใช่ไหม วิสัชนา อามันตาใช่ในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันฐาน และสังสยบทได้แก่คันธารมณ์ อนุโลมปุจฉานาคันโท นาคันธายตนันติ คำที่ไม่ชื่อว่าคันธะไม่ชื่อว่าคันธายตนะใช่ไหม วิสัชนา อามันตาใช่ในอนุโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ อายตนะ11บัญญัติเว้นขันธะทั้งสี่ปฏิโลมปุจฉา นาคันธายตนังนาคันโทติคำที่ไม่ชื่อว่าคันธายตนะไม่ชื่อว่าคันธะใช่ไหม วิสัชนา ศีลคันโทสมาธิคันโท ปัญญาคันโท นาคันธายตนังคันโท คันทันจะ คันธายตนันจะทเปตวา อาวาเสสานาเจวะคันโท นาจะคันธายตนัง ศีลคันธะสมาธิคันธะปัญญาคันธะไม่ชื่อว่าคันธายตนะแต่ชื่อว่าคันธะ ยกเว้นคันธะและคันธายตนะเสียแล้วคำที่เหลือนอกนั้นไม่ชื่อว่าคันธะและไม่ชื่อว่าคันธายตนะในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ศีลคันธะคือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สมาธิคันธะคือสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ ปัญญาคันธะคือสัมมาทิฏฐิสัม และอายตนะ11บัญญัติเว้นขันธะทั้งสี่องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่อายตนะ11บัญญัติเว้นขันธะทั้งสี่เท่านั้น
เราใช้สำนวนของหนังสือได้นะอายตนะ11บัญญัติเว้นทั้งสี่ นะ ก็ อันนี้คือชีตสรุปรวมของอาจารย์เทียบนะได้ยัง ยังไม่ได้ก็เอาไปโสพลได้แล้วนี่เนาะ ใครยังไม่ได้ก็เอาอยู่ตรงนี้นะครับหรือจะแจกเอาไปเผื่อใครก็ได้นะถ้ามีประโยชน์ในชั้นเรียนก็เอาไปเลย ตรงนี้ก็คือตรงนี้ยังไม่ยากนะตัวที่จะเริ่มยากคืออะไรเอ่ย รัสสาลม
อารมณ์
ครับ คันโทเจวะไม่ติดฮะ
ไม่ติด
คันโทเจวะนี่จะต้องไม่ติดนะเพราะว่าคันโทนี่เป็นตัวหนึ่งแล้วก็เจวะตัวหนึ่ง
มันไม่ได้สนที่กัน
มันไม่ได้สนธิกันแต่จริงๆจะสนธิกันก็
ไม่มี
ต้องเป็นคัน
คันเท
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าสระสองตัวต่อกันอย่างเงี้ยปกติท่านก็จะอย่างนี้นะ คันโทเจวะจะเหมือนกับคำว่าอะไรครับ สัทโทเจวะ สัทโทเจวะติดกันไหม
ไม่ติด
ก็ไม่ติดอีก นะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ไม่ติดเนี่ยจะเป็นพวกสระโอ นะครับคันโทกายโยสัทโทเนี่ยจะไม่ติด ใช่ตัวที่มันจะติดกันได้เนี่ยมันจะต้องลบสระตัวหนึ่งทิ้งไป ต้องเป็นสระหายไปตัวหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องดูนะอันนี้สระไม่หายไปนะก็ไม่ติดหรอก เพราะฉะนั้นอย่างอะไรเอ่ยอย่างคันโท นะครับ ตัวนี้กายโยสัทโทเนี่ยตรงเจวะตรงนี้นะครับจะไม่ติดกัน จักขุด้วยก็ไม่ติด จักขุก็ไม่ติดชิวหาก็ไม่ติด
ไม่ติด
จะมีติดอยู่แค่นี้พวกที่เป็นอังอัง ใช่ถ้าเราดูออกมาพวกอังเนี่ยจะติดหมด แต่ถ้าพวกที่ไม่ใช่อังนะจะไม่ติด ได้ไหมแล้วพรุ่งนี้เรามาดูรักษานะ เพราะฉะนั้นรักษาตัวหนึ่งแล้วก็จะเหลืออะไรครับที่เหลือก็จะง่ายๆนะทำมาก็จะ เป็นตัวยากอีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็อะไรครับพรุ่งนี้มาก็ปณติปทโสธนะจะจบแล้วนะ จบปทโสธนะก็ไปมูลจักกะ เพราะว่าตรงนี้มันยังเป็นของใหม่นะเราจะทวนขึ้นมาเร็วๆ ก็ ตอนปทโสธนะมูลจักกะจะไปเร็วนะ แล้ว อะไรเอ่ยสุทธายตนะ จะยิ่งเร็วกว่านั้นอีก เพราะว่าสุทธายตนะจะสอนสุทธายตนะกับสุทธายตนะมูลจักกะในเวลาเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไปเร็วนะ เพราะว่าเรื่องอย่างอื่นเนี่ยเราจะเหลือเยอะทำไมเราถึงต้องเร็วแบบนี้
เพราะเวลาน้อย เนื้อหายังมีเยอะ
ปณติวาระเนี่ยปีที่แล้วเราเรียนกี่คู่ อย่างสมมติเรียนการหนึ่งอะไรเอ่ยหนึ่งละเรียนกี่คู่ปีที่แล้ว
หมายถึงประชาโสธนะ
การหนึ่งละเราเรียนอะไรเอ่ยรูปขันธ์กับอะไร
รูป
กับเว
เอ
แล้วก็เรียนเวกับอะไร
สัน
สัญญาขันธ์ใช่ไหม
ใช่
เรียนสองคู่
โอ้
หมดใช่ไหม
ใช่
ปีนี้การหนึ่งอย่างเดียวเรียนกี่คู่
เก้าเอ้ยสี่คู่
24 คู่
สี่คู่
เฉพาะการหนึ่งอย่างเดียวนะเรียน24คู่ เพราะฉะนั้นปีที่แล้วคุณเรียนแค่2คู่ปีนี้เรียนเท่าไหร่24คู่เพราะฉะนั้นมันใช้เวลาเยอะกว่าไหม
เยอะกว่า
เยอะกว่า
นี่ประวัติ
นี่คือประวัติวาระนะเพราะฉะนั้นเราถึงต้องไปเลยครับปณติเราถึงต้องใช้แบบเร็วๆแล้วก็เก็บใน แล้วก็ทุกอย่างเนี่ย24คู่ ต่ำสุดอยู่ตรงกลางๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่รู้ไหม13คู่ต่ำสุดคือ7คู่ เพราะฉะนั้นที่คุณเรียนออกมาเนี่ย ปีที่แล้วคุณเรียน2คู่ตลอดเลยปีนี้บางครั้งเรียน24คู่บางครั้งเรียน13คู่13ยมกอ่ะ ต้องเรียน13ยมกบางครั้งต้องเรียนเท่าไหร่ครับ7ยมกต่ำสุดคือ7ยมกสูงสุดคือ24ยมกเพราะฉะนั้นคุณคิดดูว่ามันเนื้อหามันเยอะกว่าปีที่แล้วขนาดไหน เพราะฉะนั้น เรียนแล้วต้องอะไรครับ มีแต่วันตายเท่านั้นเองนะที่จะไม่มา <laughs> ไม่สบายก็ต้องมานะ คนสอนนะ
24 คู่เลยไม่เว้นเลย
โอ้ก็ผมมาเว้นให้คุณได้แต่ว่าคุณจะรับไหวไหมไปคิดเองไหวไหม ถ้าคุณคิดเองไหวผมก็เว้นให้คุณได้หมดละ แต่ว่าใหม่ๆมันไม่ชำนาญนะเพราะว่าทั้ง24คู่ที่เราเรียนการหนึ่งเนี่ยนะ บาลีมันซับซ้อน องค์ธรรมซับซ้อนเพราะฉะนั้นใหม่ๆเนี่ยของใหม่ก็ต้องเรียนพิเศษหน่อยหนึ่งนะเรียนพิสดารนิดหนึ่ง
จำได้ว่าองค์ธรรมนี่ ก็ต้องจำ